ครับผมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ จะมากับคลิป การลงฟอนต์นะครับฟอนต์ราชการนะครับ ที่จะต้องใช้ในงานราชการงานเอกสารราชการต่างๆนะครับ ก็ จะมีปัญหากับบางเครื่องนะครับเพราะว่าบางเครื่องที่ ที่เขาลงให้มาก็จะมีเฉพาะ ที่เป็นนะครับ เดี๋ยวขอดูที่ Word แป๊บนึงนะครับส่วนมากเราจะใช้งานกับ Microsoft Word นะครับ ฟอนต์ที่ให้มานะครับ หลักๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่า แต่ก่อนเลยจะใช้ Anchana New นะครับ ก็คือฟอนต์ ตัวนี้นะครับ Anchana New นะครับ แต่ก่อนเราจะ Anchana New นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเปลี่ยนเป็นไทยสารบัญนะครับ พี เอส เค ก็คือตัวนี้ที่ผมลงไว้แล้วนะครับ ได้ลงไว้แล้วเพราะว่าจะต้องใช้งานเอกสารราชการที่โรงเรียนนะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมาสอนลงฟอนต์ ฟอนต์ตัวนี้ที่เป็นฟอนต์ไทยสารบัญนะครับ แต่วันนี้จะมา ลงนะครับเป็นฟอนต์ที่เรียกว่าเป็นฟอนต์ที่ปรับปรุงแก้ไขของฟอนต์ไทยสารบัญนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็จะ เข้าไปที่ เว็บไซต์ เว็บไซต์ของฟอนต์นะครับฟอนต์นะครับ ถ้าให้เร็วนะครับเรา พิมพ์เข้าไปเลยว่า ฟอนต์ ฟอนต์ไทยสารบัญ นะครับ แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ ไปที่หน้าหน้าของที่เป็นตัวฟอนต์ไทยสารบัญเลยนะครับ ดูที่ตัวแรกนะครับตรงนี้ ถ้าเราระบุชื่อที่เป็นชื่อฟอนต์เข้าไปนะครับ หน้าค้นหาของ Google นะครับก็จะ หาไปที่หน้าที่เป็นฟอนต์สารบัญให้เลยนะครับเพราะว่าฟอนต์ของ เว็บไซต์ ฟอนต์ ดอท คอม จะค่อนข้างเยอะมากนะครับมีหลากหลายให้เราดาวน์โหลด นะครับ วันนี้เราจะลงฟอนต์ไทยสารบัญนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ไทยสารบัญ New นะครับคือ จะเป็นตัวที่ ในนี้นะครับตัวเก่าจะเป็น TH Sarabun PSK นะครับ ก็จะมีการแก้ไขนะครับ แก้ไขเพื่อบางจุดนะครับเพื่อให้ใช้ ดีขึ้นหรือเปล่า นะครับ ก็ต้อง ลองดาวน์โหลดมาดูนะครับ ตัวใหม่เขาจะใช้ชื่อว่าเป็น TH Sarabun New นะครับอ่า นี่คือหน้าตาของ ไทยสารบัญ New นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ไทยสารบัญ New นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น ที่ให้เราเปิดนะครับ แสดงแฟ้มได้เลย นะครับ ตอนนี้จะมาอยู่ที่หน้าของ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดของเครื่องนะครับ งานดาวน์โหลดต่างๆที่เราดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็จะมาอยู่ที่ แฟ้มนี้นะครับ อยู่นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้มันมาเป็นไฟล์ ไฟล์ zip นะครับ หรือว่าไฟล์ที่เป็นไฟล์ บีบอัดนะครับ เราก็จะต้องทำการแตกไฟล์นะครับ อขอย้ายไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ ย้ายไปที่ ผมสร้าง แฟ้มงานที่ชื่อว่าฟอนต์ไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ลงฟอนต์ บี แอล เค โฆษณาไปแล้วนะครับ วางนะครับ แล้วทำการ attach here นะครับ เราแตกไฟล์ไว้ที่นี่เลยก็คือเลือกที่ attach here นะครับ คลิก มาแล้วเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าแตกออกมาแล้วจะมีหลายตัวนะครับ เพราะว่าอาจจะมีทั้ง เป็น ทั้ง แบบไทยแล้วก็แบบอังกฤษนะครับ ทีนี้เวลาเราคัดลอกไปวางที่ โฟลเดอร์ฟอนต์ก็ควรที่จะ คัดลอกแล้วไปวางทั้งหมดนะครับที่เขาให้มานะครับ ตัวที่ให้มาจะมีทั้งหมด สี่ ไฟล์นะครับ สี่ไฟล์ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือไฟล์ที่เราแตกออกมานะครับ แตกออกมาจะได้ทั้งหมด สี่ ตัวคือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปนะครับ ให้เรา ทำการคัดลอกนะครับ Copy นะครับ คลิกขวาแล้ว Copy เสร็จแล้ว มาที่ปุ่ม Start นะครับ ไปเลือกที่ Control Panel นะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Control Panel แล้วให้เราเลือกที่ Appearance and Personalization นะครับ ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วคลิกครับเข้าไปเลยนะครับ เราจะเจอ โฟลเดอร์ของฟอนต์นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วคลิก รอสักครู่นะครับ ต้องรอการดาวน์โหลดแป๊บนึงอ่ะมาแล้วนะครับพอดี ฟอนต์ค่อนข้างเยอะนะครับเลยโหลดช้านิดนึงนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาคลิกเมาส์ขวาเสร็จแล้วให้วางเลยครับกดวาง อ่า อ่าเรียบร้อยครับ อ่าเป็นฟอนต์ใหม่นะครับก็เลยลงได้นะครับของผมตัวเก่าจะเป็นตัว พี เอส เค นะครับที่ลงไว้แล้วตัวนี้จะเป็นการลงเพิ่มเติม ของตัวแก้ไขนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาเช็คนะครับ อ่าเช็คฟอนต์ที่เราลงใหม่แล้วนะครับ ก็โดยการไปเปิดดูที่ อ่า Microsoft Word นะครับแล้วก็ มาดูที่ฟอนต์ ตัวเก่าจะอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเคยใช้งานแล้วนะครับเป็น TH Sarabun พี เอส เค อ่าทีนี้เราจะไปดูตัวใหม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะจะต้องลงไปที่ อักษรตัว T นะครับ ถึงก็ยัง นะครับขอ เวลาหาอ่านี่ครับ เจอแล้วครับ อันนี้คือฟอนต์ตัวที่ลงเพิ่มมาเมื่อกี้นะครับ จะอยู่ข้างๆกันกับ ไทยสารบัญ พี เอส เค นะครับไทยสารบัญ New นะครับตัวนี้คือตัวใหม่ที่ลง เมื่อกี้เมื่อกี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ลงเรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการลงฟอนต์ไทยสารบัญ New นะครับ ครับผม อ่าก็ คงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ลองนำไปใช้กันนะครับ อ่าฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ